วันนี้นะครับมีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเขียนคำถามมาสอบถามนะครับเรื่องราวของ Operation BIM นะครับว่าเกี่ยวข้องกับโรคโน้นโรคนี้เกี่ยวกับอาการนั้นอย่างนี้ไหมนะครับซึ่งผู้ที่จะมาตอบกับเราวันนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองครับ เช่นเคยครับวันนี้เรายังคงมีผู้รู้นะครับที่จะมาตอบคำถามของผู้ชมที่ส่งมาทางอีเมล member@bim100.com นะครับซึ่งก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเราของ Operation BIM นะครับและวันนี้ผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองกับน้องปาละครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับอาจารย์
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพราะว่ามีคำถามหลายคำถามสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคำถามแรกถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการแพ้ภูมิซึ่งแน่นอนผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Operation BIM นั้นสามารถที่จะให้ผลในทางที่ดีได้นะครับเขาบอกว่า คุณผู้ชมท่านนี้มีปัญหาเรื่องของการแพ้ภูมิตัวเองก็เลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ในสูตรสีชมพู
ค่ะ
สามารถหยุดทันที แล้วเหมือนกับยากลุ่มสเตียรอยด์หรือไม่ หมายถึงว่าจะต้องทานต่อเนื่องหยุดได้ไหมแล้วมันจะให้ผลเหมือนกับพวกกลุ่มสเตียรอยด์หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
อ๋อสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานี่มันไม่ได้ออกฤทธิ์แบบสเตียรอยด์นะคะ
ค่ะ
คือมันไปปรับภูมิคุ้มกันมันไม่ได้ไปกดภูมิคุ้มกันแบบสเตียรอยด์
คือสเตียรอยด์นี่ไปกด
ไปกดภูมิคุ้มกันค่ะ
อืม
อ่าฮะ
คือภูมิคุ้มกันไวกว่าปกติ
อืม
นั้นสเตียรอยด์เนี่ยเรา ใช้รักษาอาการภูมิแพ้โดยการไปกด
อ่าฮะ
ภูมิคุ้มกันแต่อันนี้ไปปรับให้อยู่ในสภาพสมดุล
อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าอาการดีขึ้นหยุดทานได้หรือลดขนาดลงได้แล้วแต่
อืม
อืม
ถ้ามีอาการแล้วค่อยกลับมาทานใหม่ก็ได้
อย่างในกรณีที่คนเป็นแพ้ภูมิอยู่แล้วคุณหมอก็จะจ่ายยาในกลุ่มสเตียรอยด์หรือเปล่าฮะ
ค่ะ ไม่ค่ะ จะจ่ายยาแก้แพ้มากกว่า
กดภูมิมาไว้เหมือนกัน
ไม่กดค่ะอันนี้รักษาเฉพาะอาการ
อ๋อ อ่าฮะ
ป้องกันการเกิดอาการ
อืม
อ่า
หรือแก้ไขอาการ
ฮะ ครับ
แต่คนที่เป็นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
มันอาจจะต้อง ไปกดภูมิเอาไว้ชั่วครู่ชั่วยามหมอก็อาจจะจ่ายสเตียรอยด์นิดหน่อย
ครับ อืม
แต่ว่าก็หลังจากนั้นก็จะให้หยุดแล้วก็แต่ว่าการหยุดก็จะค่อยๆหยุดนะคะคือสเตีย
อืม
อืม
รอยด์นี่เขาจะเก็บเอาไว้ในรายที่จำเป็นจริง
ครับ
ค่ะ
ๆถ้าใช้ยาแก้แพ้ได้ก็ใช้ยาแก้แพ้ดีกว่า
ก็คือในยาสเตียรอยด์เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของยาที่รับประทานได้
ค่ะรับประทานได้ฉีดได้
มีทั้งกินทั้งฉีด
ค่ะ
แล้วมันควบคู่กับการทานบิมสูตรสีชมพูได้ไหมครับ
อืม
ก็น่าจะได้นะคะแต่ทีนี้ มันก็จะลำบากตรงที่ว่าสเตียรอยด์มันมีฤทธิ์กดอ่ะ
อืม
อื
แล้วของเรามันมีฤทธิ์ปรับอ่ะ
ไปปรับ อ๋อ
มันก็อาจจะต้านกันอยู่
ต้านกันใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้มันก็เคยมีคนที่เคยทานสเตียรอยด์คนที่เป็นโรครูมาตอยด์อาร์ไทติสซึ่งเป็น
อืม
ที่เคยมารับประทานบิมนะคะ
ครับ
เขาก็ทานบิมคู่ไปกับสเตียรอยด์เหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วจนกระทั่งตอนหลังก็สามารถหมอก็ลดสเตียรอยด์ลงทีละนิดทีละนิดให้
อืมจนสุดท้าย
อ๋อแล้วก็มาเหลือ
ใช่ไหม
ก็คือไม่ต้องใช้
แต่บิมอย่างเดียว
ค่ะตอนสุดท้ายก็ทานแต่บิมค่ะ
สเตียรอยด์เลย อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ได้คำตอบไปแล้วนะครับสำหรับผู้ชมท่านนี้นะครับ
อืม ค่ะก็สำหรับคำถามต่อไปนะคะก็ถามมาว่าทำไมผู้ที่รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างต่อเนื่องนานๆเนี้ยนะคะ
อืม
มักจะกังวลว่าเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดการสะสมหรือเปล่าอะค่ะแล้วก็มันจะมีผลอะไรไหมนะคะเมื่อทานผลิตภัณฑ์ Operation BIM ไปนานเนี่ยเราต้องหยุดพักหรือว่าเว้นวรรคการทานหรือเปล่าอะค่ะแล้วก็ นั่นแหละค่ะ
มันจะมีการสะสมไหมอ่า
สะสมไหมอะไรเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ปัญหาก็อาจจะอยู่ที่กลัวว่าจะมีการสะสมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทีนี้เราต้องดูก่อนว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราทานเข้าไปนะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอาหารอยู่แล้ว
อืม
มันก็เหมือนกับเราทานอาหาร
อือหือ
ซึ่
อืม
งเราก็ทานได้เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นมันไม่ใช่อาหารแต่ทำมาจากอย่างอื่น
อืม อืม
อาจจะสมุนไพรอื่นหรืออย่าง
ค่ะ
อ่าผมยกตัวอย่างวิตามินอย่างเงี้ย
อื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
อ่า
ซึ่งอันนั้นน่ะถ้าเป็น สิ่งที่ละลายน้ำได้
ครับ
มันก็จะไม่ค่อยสะสมเท่าไหร่นะคะ
อือหือ
อ๋อค่ะ
เพราะมันจะถูกขับไปกับปัสสาวะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันละลายในน้ำมัน
กลุ่มที่ละลายด้วยน้ำมัน
ไม่ค่อยละลายน้ำ
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเกิดการสะสมมี
อืม
ซึ่ง มันจะใช้เวลาเท่าไหร่สำหรับการสะสมอันนี้ก็ตอบไม่ได้แล้วแต่สาร
ครับอืม
อืม
นั้นแต่ละตัวไป
เพราะเท่าที่ผมเคยได้ยินคือในกลุ่มคนที่รับประทานพวกวิตามินหรือวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่รับประทานกลุ่มที่ละลายด้วยน้ำด้วยไขมัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็พวก A D E K ทั้งหลายเนี่ย
ใช่
อืม
จะต้องมีการพัก
ค่ะ จะต้องมีการพักค่ะ
หยุดทานบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ของเรานี่ไม่จำเป็น
คือ อันนี้ไม่จำเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดด้วยน้ำ
ค่ะก็คือละลายในน้ำ
อืม
ละลายในน้ำได้
ได้ค่ะ
อืมเพราะ
อ๋อ
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำมาจาก
ฉะนั้น
ธัญพืช
ผลไม้
ผลไม้ซึ่ง
ค่ะ
อ่า
เป็นสิ่งที่เรารับประทานอยู่แล้ว
มันจะมีการตกค้างไหมครับอาจารย์บางคนกลัวว่าเป็นโรคเกี่ยวกับไตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
คืออาหารเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะถูกย่อย
อืม
ใช่ไหมฮะถูกย่อยโดยปกติอันไหนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นโปรตีน
ครับ
ค่ะ
เป็นไขมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
มันจะถูกย่อยเหมือนกับการย่อยอาหารนั่นแหละค่ะ
อืม
อืมก็ คือถ้าทานบีมเข้าไปเนี่ยก็คือย่อยเหมือนทานอาหารปกติเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือมันไม่ใช่สารเคมีแปลกปลอม
ค่ะ ค่ะ
เหมือนยาถูกไหมคะ
อืมอืม
ค่ะ
ยานี่เป็นสิ่งแปลกปลอมชนิดหนึ่ง
อืม
นะคะที่เรารับประทานเข้าไปซึ่งร่างกายจะต้องพยายามกำจัด
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารับประทานทุกวันทุกวันมันก็จะย่อยปกติไปตามเหมือนกับที่เป็นอาหาร
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเพราะว่าถ้าเกิดในปริมาณที่มันเกินกว่าร่างกายต้องการมันก็จะถูกขับออกทาง
ค่ะ ค่ะ
ขับออกมา
ปัสสาวะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ละมาถึงคำถามนี้เหมาะมากเลยครับในยุคปัจจุบันนี้ที่หลายคนจะต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่กับโต๊ะทำงานนั่งทำงานอะไรนานๆจนลืมตัวก็คือเจ้าโรคออฟฟิศซินโดรมครับอาการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นอย่างไรแล้วต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง Operation BIM ช่วยได้ไหมแล้วต้องเป็นสูตรไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ออฟฟิศซินโดรมก็คนที่ทำงานในออฟฟิศทุกคนนะฮะก็จะรู้จัก อาการนี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ออฟฟิศก็เป็นนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> คือ เด็กที่อยู่ที่บ้านนั่งเล่นเกมหลายๆชั่วโมง
อยู่หน้าจอคอมก็
ก็เป็น
ก็เป็นได้
เป็นอ่า
อืม
นะฮะคืออาการที่เกิดก็จะเกิดตั้งแต่สายตาไปเลยตั้งแต่หัวไปเลย
ครับ
อาจจะมีอาการมึนหัวสายตาพร่า
อืม
อือหือ
แล้วก็สิ่งที่เป็นบ่อยมากที่สุดก็คืออาการปวดหลัง
อืม อ่า
ปวดหัว
เมื่อย
เมื่อย
ไหล่
คออ่
อ่า
ปวดคอปวดไปทั่วอะไร
า
อ่า
เงี้ย
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งอยู่ที่เดียวแล้วเรา
อืม
ค่ะ
นั่งอยู่ท่าเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้การนั่งเนี่ยอาจจะนั่งไม่ถูกต้องด้วยก็ได้เพราะโดยปกติเนี่ยเวลานั่งเนี่ยต้องนั่งให้ตรง90องศาแบบนี้แบบ
อืม
อ่า
น้องปลา
อ่า
ค่ะ
นะคะหรือถ้าเอนได้ก็ไม่ควรเกิน100องศา
ฮะ
100 องศา
อืม
เอนได้นิดหน่อยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าเรานั่งหลังงอหรืออะไรค่ะหรือ
นั่งงี้อ่า
ครับ
ผิด
นอนมากเกินไปอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
อย่าลืมว่าการนั่งนี่น้ำหนักจะลงที่กระดูกสันหลังมากที่สุด
ครับ
มากกว่าการยืนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะก่อให้เกิด อาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
มันจะกด
ค่ะ
จะปวดเมื่อย
อืม
มันจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
อืมอืม
ค่ะ นะ
อืมเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็จะตามมาพอจากหัวไหล่ก็จะไปที่ต้นคอ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
มันก็มีอาการหลายๆอย่าง
แล้วจะปวดศีรษะไหมคะ
ปวดด้วยค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่า
อ๋อค่ะ
ปวดศีรษะกับตาพร่านี่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่อ่านเยอะเกินไป
ครับ
อืม
หรือ
ใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตากับจอคอมพิวเตอร์มากเกินไปอันเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งที่ผมเคยได้ยินมาก็คือเขาบอกว่าทำอะไรที่จดจ่อจดจ่อเป็นเวลานานๆควรจะมีการเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง
ต้องเปลี่ยนค่ะเขาบอกว่าควรจะเปลี่ยนอิริยาบถทุก45นาทีถึง1ชั่วโมง
อืม
อ่าฮะ
อืมค่ะ
คือเราอาจจะ
ทุกๆ45นาทีหรือ 1 ชั่วโมง
ถึง1 ชั่วโมงไม่ควรเกินชั่วโมงค่ะ
อ่า
เช่นอาจจะลุกขึ้น
ก็ อาจจะลุกขึ้นแล้วก็
ไปเข้าห้องน้ำห้องท่า
ไปเข้าห้องน้ำมาเดินออกมาเดิน
บิดขี้เกียจนิด
ค่ะ
อ่า
หน่อยอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยนะคะเพราะว่าการบิดขี้เกียจนี่ดีนะคะมันเป็นการ
ฮะ
ผ่อนคลายใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ยืดกล้ามเนื้อเป็นการยืดกล้ามเนื้อเหมือนทำโยคะ
อื ม อืมอืมอืมแต่อย่าบิดแรงใช่ไหมฮะ
นะคะเราอะ แต่อย่าบิดแรงค่ะค่ะ
ว่าเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวมัน
ค่ะ
เสียรูปหมดเออ
ค่ะ
หรือไม่งั้นคนในออฟฟิศเนี่ยเวลาไป เดินไปเปิดลิ้นชักหรือหยิบของอะไรเนี่ยอาจจะใช้ท่าทางที่ไม่ถูกต้องก็ได้อย่างเวลา
อ่าฮะ อ๋อ
ค่ะ
เราจะหยิบของที่อยู่ในลิ้นชักเตี้ยๆเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เราไม่ควรก้มลงไปใช่ไหม
อ่า
บางคนก็ก้มเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ่
ก้มลงไป
ไม่คว
า
เลย
รก้มเพราะ
อ่า
ซึ่งท่าที่ถูกก็ควรจะย่อ
ว่า ควรจะย่อเข่าลงไปแล้วก็
ค่ะ
อืม
ยกของขึ้นในท่าย่อไม่ใช่ก้มยกใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ฮะไม่งั้นก็จะทำให้ปวดหลัง
หลังใช่ไหมคะอืม
อ่าพอปวดหลังนี่ก็ถือเป็นออฟฟิศเหมือนกัน
ค่ะเหมือนกันค่ะนี่ก็งานในออฟฟิศ
อืม อ่าฮะ
อืมค่ะ
ค่ะหรือยืน
อืม อ่าฮะ
ก็ไม่ควรยืนขาเดียวไม่ลงน้ำหนักในขาเดียว
อ่า
อ๋อคือถ่ายน้ำหนักตอน
หนู
ค่ะ
ยืน
ชอบทำบ่อย
การถ่ายน้ำหนักจะต้องถ่ายลงทั้งสองข้าง
นางแบบเนี่ยเขาชอบพวกยืนพอยต์เนี่ยนะ
ค่ะ ยืนมันเมื่อยค่ะยืนพักข้างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ดีนะคะค่ะ
<laughs> ค่ะ เหลือข้างนี้ค่ะเพราะจะทำให้กระดูกสันหลังคดได้
อ๋อค่ะ
มันจะคดงอได
อ๋อ้
ค่ะถ้าทำ
อืม
แล้ว
บ่อยๆ
แล้วถ้าเกิดเป็นแล้วบิมจะช่วยไหมฮะอาจารย์
คือถ้าบิมจะช่วยก็คือช่วย ทำให้หายเจ็บปวดแล้วก็ ทำให้อาการอักเสบของกล้ามเนื้อผ่อนคลายไป
อืม
ซึ่งขวดที่จะใช้ก็คือขวดสีชมพู
อืม
อ๋อเป็นสีชมพู
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ก็ไม่ใช่ปวดปุ๊บไปเอามาทาน
แต่จริงๆไม่ใช่แล้วจะหายเลยไม่ใช่แต่จริงๆควรจะปรับพฤติกรรม
อืม
ปรับพฤติกรรมด้วย
มากกว่า
ครับ
นะคะปรับพฤติกรรมจะช่วยได้เยอะกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืม
คือตั้งท่าให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่งให้ถูกต้อง
ครับ อืม คืออันนี้เป็นอาการหรือเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมที่ผิด
เป็นซินโดรมอะค่ะเป็นอาการค่ะ
พฤติกรรมอ่า ค่ะอืม
เออนะฮะ ก็จริงๆก็คือปรับพฤติกรรมก็สามารถจะช่วยได้นะครับและถ้าเกิดควบคู่กับ
ค่ะ
Operation BIM ก็สีชมพู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็ถามว่าทำไมในการเสริมสุขภาพนะคะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งนะคะในโครงการวิจัยของคุณหมอสุมิตรานะคะทองประเสริฐที่เชียงใหม่นะคะถึงต้องรับประทานผลิตภัณฑ์ Operation BIM มากถึงวันละ9แคปซูลนะคะแล้วยังต้องใช้ร่วมกับน้ำเนื้อมังคุดอีก300ซีซีด้วยค่ะไม่ทราบว่าขนาดที่แนะนำนะคะอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมหรือไม่คะ
อืม
ค่ะ
ก็ควรจะเหมาะสมทำไมเราถึงต้องใช้เยอะคือปัจจุบันเนี่ยนะคะมันจะมีใช้ตั้งแต่4แคปซูลไปจนถึง9แคปซูล
ค่ะ
อืม
อาจจะ4แคปซูลก็ใช้เช้าเย็น
ครับอย่างละสอง
ถ้า ค่ะ6 แคปซูลก็ใช้3เวลา
อืม
อ่าฮะ
อ่า
ถ้า9แคปซูลก็ครั้งละ3 แคปซูล 3 เวลา
สามสามอ่า
อ๋อสามสาม
ค่ะ
นะคะ
สาม
ที่ต้องใช้เยอะอย่างนี้เพราะว่าเราอย่าลืมว่า เซลล์มะเร็งมันแบ่งตัวเร็ว
โอ
ใช่ไหม้ฮะ
อืม
ถ้าเราใช้ปริมาณน้อยๆมันจะตามเซลล์มะเร็งไม่ทัน
ก็เหมือนกับไม่เห็นผล
ค่ะมันก็จะเห็นผลน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเซลล์มะเร็ง
มันไปเร็วใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
โตไปเร็วไปเร็วใช่ไหมคะค่ะ
ก็เราก็เลยต้องใช้แคปซูลเนี่ยเยอะหน่อยนะคะเพื่อให้เห็นผลเร็ว
ค่ะ
ที่เราต้องใช้คู่กับน้ำมังคุดอันนี้เพื่อปรับความสมดุลของภูมิคุ้มกันที่แคปซูลไปเพิ่ม
อืม
T helper เนี่ยขึ้นมา
ครับ
อืม
คือว่าแคปซูลเนี่ยจะเพิ่ม T helper 1 เพิ่ม
อือหือ
T helper
17
17 แล้วก็เพิ่ม T
เล็ก
reg นิดหน่อยนะ
อ่า
ค่ะ
คะแต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยจะเพิ่ม T reg ค่อนข้างเยอะ
เยอะ อืม
นั่นก็คือ
อืม
ถ้าเราทาน
ไปเสริม
แคปซูล
แคปซูลไป3มื้อแล้ว
ครับ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นตอนเช้า เราให้เสริมด้วยน้ำมังคุดเพื่อที่จะไปลดไอ้ T helper ทั้งหลายที่มันเพิ่มสูงขึ้นมานั้น
อืม
อืม
ลงมาให้สู่ระดับปกติ
อ่าฮะ
แล้วค่อยไป
อืม
boost ใหม่อีกทีนึง
อ่าฮะ
คือให้มันวนไปอย่างนี้ก็นั่นก็คือช่วยให้มันมี dynamic
อ๋อแล้ว
อ๋อไม่ทานพร้อมกัน
อืม
ไม่ทานพร้อมกัน
แบ่งแบ่งเวลาทานยังไงอะคะแคปซูลกับน้ำมังคุด
คืออย่างนี้ค่ะถ้า จริงๆเราแนะนำว่าให้ทานน้ำมังคุดตอนเช้า
ตอน
ครับ
นะคะคือเราเริ่มด้วยแคปซูลก่อน
เช้าค่ะ ค่ะ
ก่อนอาหารมื้อกลางวันมื้อเย็นแล้วก็ก่อนนอน
อืม
และเช้าเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยทานน้ำมังคุดเพราะว่าน้ำมังคุดเนี่ยมันจะมีสารอาหารเยอะมันจะทำให้
อืม
ครับ
รู้สึกสดชื่น
เหมือนแทนอาหารเช้าด้วยแหละ
ได้ ค่ะแทนอาหารเช้า
อืม
เออ
ได้แต่ทีนี้ก็อาจจะมีบางคนโดยเฉพาะคนสูงอายุเนี่ยจะทานน้ำมังคุด ลำบาก
ยากเออ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าไม่เคยทานโยเกิร์ตไม่เคยทานอะไรมันจะลักษณะคล้ายโยเกิร์ต
ไม่ถนัดทานน้ำอืม
บางคนกลัวเรื่องน้ำตาลด้วย
อะนะฮะ ใช่ค่ะกลัวเรื่องน้ำตาลแต่จริงๆน้ำตาลมีน้อยนะคะมัน
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เยอะมากเพราะว่า
เป็นธรรมชาติ
อืม
เราไม่ได้เติมน้ำตาลแต่มันเป็นน้ำตาลในมังคุดนะคะ
ใช่ไหมคะอ่า เป็นธรรมชาติ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าทานมื้อเช้าในขณะที่ท้องว่างไม่ได้ทานแทนอาหารมื้อเช้าไม่ได้เราแนะนำให้ทานทีละครึ่งซอง
ครับ
ระหว่างมื้อ
ค่ะ
ระหว่างมื้อเช้ากับมื้อกลางวันและระหว่างมื้อกลางวันกับมื้อเย็น
แบ่งครึ่งค่ะ อ๋อ
อ๋อก็คือแล้วแต่สูตรบางคนจะทาน300ซีซีตอนเช้าเลย
ค่ะ ก็ได้
แล้วก็มากลางวันหรือเย็น
ค่ะ แคปซูล
ค่ะ
กลางวันหรือก่อนนอน
อ่า
ค่ะ
หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเอาช่วงของ
ระหว่างมื้อค่ะ
ระหว่างระหว่างมื้อ
อืม
ค่ะ
ก็คือเช้าเป็นแคปซูลระหว่างเป็นน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
กลางวันเป็นแคปซูลระหว่างเป็น
ค่ะ
เป็นน้ำ
น้ำแล้วก็ไปก่อนนอนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออนะฮะก็จะได้เสริมประสิทธิภาพซึ่งกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
คือมันช่วยให้เกิด dynamic ของระบบภูมิคุ้มกัน
แล้วถ้าเกิดคนปกติ ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอยากจะดูแลสุขภาพแล้วก็มองเห็นประสิทธิภาพของทั้งน้ำและแคปซูลนะฮะอาจารย์
อืมค่ะ
ก็ทานได้คือได้รับสารอาหารคือถ้าระบบภูมิคุ้มกันเขาปกติเป็น dynamic อยู่แล้วมันก็จะเป็น
ค่ะ
dynamic ต่อไป
แล้ววิธีทานทานไงฮะเช้าก็เป็นน้ำ
ก็คือเราจะทานน้ำให้เป็นอาหารเช้าเลยก็ได้
อืม
ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็ทานแคปซูลเสริมก่อนนอน
อื
เออก็จะทำให้
ม
นะคะ
ร่างกายแข็งแรงได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเอาละวันนี้ได้ความรู้ไปพอสมควรเลยนะครับซึ่งก็ตอบความข้องใจของผู้ชมไปได้หลากหลายเลยนะครับอย่าลืมใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถส่งเป็นอีเมลมาได้นะครับที่
ค่ะ ค่ะ
member@bim100.com นะครับหรือไม่ก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 026464800 นะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองและน้องปลามากนะครับขอบคุณมากคร
สวัสดีค่ะขอั
สวัสดีค่ะสวัสดี
บ
บคุณค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะตุ่มน้ำ
ครับ
แล้วผิวหนังก็จะหนาขึ้นก็ไปพบแพทย์ค่ะ
ครับ
หลายที่มากเลยค่ะแต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะแย่ลงก็คือหลังจากที่เป็นที่มือก็มาที่เท้า
ไม่ดีขึ้น ครับ
และหลังจากนั้นก็ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยค่ะพอหลังจากเป็นนี่คือใส่แขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้า
โอ้โห
บางทีก็ถุงมือด้วย
ทายาหายไหมครับตอนนั้น
มียาที่ให้ทาค่ะหมอแต่ว่าเพิ่งรู้ภายหลังว่าตัวยาเนี่ยมันก็จะมีสเตียรอยด์ทีนี้พอทาไปมากๆอ่ะผิวหนังบริเวณที่โดนสเตียรอยด์มันจะ
สเตียรอยด์
สีแบบด่าง
เริ่มต้นสตาร์ทด้วย
ๆน้ำมังคุดค่ะ
น้ำมังคุดก่อน
แล้วก็เป็นแคปซูลด้วย
ครับคาซิเนีย
คู่กันไปกิน
อ่าฮะ
น้ำมังคุดวันละ1 ขวดแล้วก็แคปซูล4ค่ะ
บิมวันละ4 เม็ด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เช้าเย็น
ใช่ค่ะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะดีขึ้นคือใต้ผิวหนังมันก็จะแห้งลงคือปกติใต้ผิวหนังมันจะมีแต่หนอง
ก็คือบิมนี่มันต้านการอักเสบได้ไงฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะแห้งได้เร็วนะฮะแล้วก็
ผมสงสัยทำไม ครับครับ
พวกแผลผุพองที่เป็นหนองเนี่ยGM1 ที่อยู่ในบิมมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะคะมี antibacterial activity อยู่เพราะฉะนั้นมันก็ได้ผลดี
คือ ก็ชีวิตครอบครัวกลับมาสมบูรณ์ขึ้นเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับละครับขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิ๊บด้วยครับขอบคุณครับ
ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เป็นมะเร็งหรือมีญาติเป็นมะเร็ง
อืม
นะคะ ตอนนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพชีวิตของคนที่เป็นมะเร็ง เพราะว่ากระบวนการ Operation BIM เนี่ย
ครับ
นะคะได้ประสานกับหมอใน3ทวีป
อืม
ยุโรปอเมริกาและไทย
ครับ
นะคะมีการนำไปเอา Operation BIM เนี่ยไปทดสอบกับคนที่เป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมาถึงเวลานี้เนี่ยเราก็ต้องการให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นที่รับทราบของผู้คนทั่วไป
อืม
จึงจะจัดแถลงข่าวขึ้นตอน บ่ายโมงครึ่งที่โรงแรมสวิสโฮเทลในวันที่
ครับ
6 สิงหา
อืม
คนที่แถลงเนี่ยก็จะเป็นมดเป็นหมอทั้งนั้นนะคะที่ก็จะมากันแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยแพทย์จากต่างประเทศที่อิตาลีที่อเมริกา
ครับ อืม
ซึ่งเขามีส่วนในการที่นำเอาสิ่งนี้ไปทดลองเนี่ย
ครับ
ก็จะมาพูดมาคุยเล่าให้เราฟังด้วยเพราะฉะนั้นใครมีญาติหรือใครเป็นเอง
อืม
ไปฟังนะคะ
เรียนเชิญจริงๆเพราะว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะเราก็ทำตรงนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน
เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะครับหรือถ้าเกิดใจร้อนนะครับอยากจะมาฟังเรื่องราวของ
นะคะ
Operation BIM กันก่อนที่จะถึงวันที่ 6 สิงหาคมแล้วก็จดหมายเลขโทรศัพท์นี้ไว้นะครับ 026464800 นะครับซึ่ง มาเข้ารับฟังคำบรรยายต่างๆนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับที่อาคาร RS Tower นะครับถนนรัชดาภิเษกทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนั่นเองนะครับ
และถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเพื่อความสุขและความสวยนะครับโทรไปที่ 026464800 หรือไม่อย่างนั้นเข้าไปดูรายละเอียดที่ www.bimder.com ครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาละคร
สวัสดีคัรับ
บ